สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียงขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา
ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
กมธ.การศึกษา วุฒิสภา เสนอรัฐบาลทบทวนการให้ความช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่กัมพูชา ณ ห้องแถลงข่าวสื่อมวลชน ชั้น 1 อาคารรัฐสภา ฝั่งสส คณะกรรมาธิการ กมธ.การศึกษา การอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม วุฒิสภา นำโดย นายกมล รอดคล้าย ประธานคณะกรรมาธิการแถลงข่าวเรื่อง การทบทวนการให้ความช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่กัมพูชา โดยกล่าวว่า สืบเนื่องจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชา ส่งผลกระทบทั้งต่อพี่น้องประชาชน และเด็กๆ ที่ศึกษาอยู่ในเขตพื้นที่เป็นอย่างมาก ดังนั้น กมธ.จึงมีข้อเสนอไปยังรัฐบาล เพื่อขอให้พิจารณาปรับลดโครงการความร่วมมือ และความช่วยเหลือด้านการศึกษา ที่ประเทศไทยมีต่อกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน หรือเด็กจากประเทศที่ผู้ปกครองมาทำงานในประเทศไทย และลูกหลานจะต้องมาอาศัยในประเทศไทย โดยเฉพาะประเทศกัมพูชา โดยเห็นควรดูแลเด็กที่เข้าเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ส่วนเด็กที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย หรือเดินข้ามชายแดนมาเรียนในไทย ควรลดหรือระงับการช่วยเหลือ ซึ่งปัจจุบันไทยดูแลเด็กต่างด้าวที่เข้ามาศึกษาในประเทศไทย รวมประมาณ 184,000 คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กกัมพูชา 17,000 คน โดยแบ่งเป็นเด็กที่ศึกษาในโรงเรียนของสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเอกชน และกรมส่งเสริมการเรียนรู้ของอาชีวะจำนวน 18,000 คน ส่วนที่เหลืออีกประมาณ 80,000 คน เป็นเด็กที่ข้ามชายแดนมาเรียน หรือเข้าเมืองไม่ถูกกฎหมาย ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงถึงปีละประมาณ 837 ล้านบาท คิดเป็นค่าใช้จ่ายต่อหัวประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาท โดยไทยได้ให้การสนับสนุนเรียนฟรีแก่เด็กต่างด้าวเหล่านี้ใน 5 เรื่องคือ 1. ค่าเล่าเรียน 2. เครื่องแต่งกาย 3. อุปกรณ์การเรียนการสอน ตำราเรียน 4. การพัฒนาคุณภาพการเรียนเด็ก และ 5. อาหารกลางวันและนมโรงเรียน นอกจากนี้ยังเห็นควรให้ทบทวนและชะลอโครงการความร่วมมือด้านการศึกษากับประเทศกัมพูชา เพื่อปรับลดงบประมาณการให้ความช่วยเหลือ และเพิ่มโควต้าการศึกษาแก่เด็กในประเทศที่เป็นพันธมิตรกับไทย อาทิ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต และราชอาณาจักรภูฏาน ยืนยันว่าประเทศไทยได้ดูแลเด็กไทย และเด็กที่ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร ไม่มีสัญชาติไทย กลุ่มชาติพันธุ์ เด็กด้อยโอกาส บุตรหลานของผู้ปกครองย้ายถิ่นฐาน เด็กเปราะบาง และบุตรหลานของแรงงานต่างด้าวอย่างยุติธรรม โดยยึดหลักอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กและความเป็นมิตรระหว่างประเทศ เป็นแนวทางในการดำเนินการของไทยมาโดยตลอด และในอนาคต หากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชากลับสู่สภาวะปกติ ประเทศไทยพร้อมเปิดบ้านต้อนรับ และให้ความช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่เด็กทุกคน
จะลงพื้นที่จะเอาอะไรบ้าง ก็สิ่งที่แนวหน้าเขาขอมานะครับ ก็อย่างเช่น สิ่งของใช้ที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็น แป้งถุงเท้าชุดชั้นในอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ก็รวบรวมไปให้หรือของกินที่สามารถประทังความหิวได้ในระยะยาวๆ ผมก็จัดไป หลายๆรอบนะครับ รอบละหลายหมื่นบาท หรือเป็นแสนก็มี เพื่ออะไรครับ เพื่อให้กำลังใจ พี่น้องเราที่อยู่หน้าแนว นะครับ เขาไม่มีเวลามองมาด้านหลัง นะครับ นอกจาก หลังจากที่ในแต่ละวันที่ก็หยุดพัก ประมาณ3 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะใช้เวลาในการติดต่อมาข้างนอก ก็จัดให้ครับ ผมจะไปทุกครั้งนะไปทุกครั้ง โดยเฉพาะชายแดนแถบ บุรีรัมย์ก็จะมีบ้านกรวด บ้านกรวดก็จะมีช่องสายตะกู นะครับ ซึ่ง ของ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422